โว้วเอาละคราวนี้แหละ
Time Reverse.
อ๋อนี่นี่ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย เกิดอะไรขึ้น เอ๊ะ
สวัสดีจ้าคาเมล่าแมน
สวัสดีจ้าคาเมล่าแมนแหมถ้าเป็นปากหวานไหมใจไขเสียงอะไรล่ะว้าว้า
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเอานั่นใครน่ะไททันตัวอื่นอย่างนั้นเหรอ เป็นไปไม่ได้
เป็นไปแล้วล่ะไอ้หนู ฉันมาจากอนาคต ชื่อไททัน Clockman ยินดีที่รู้จักนะ จริงๆฉันเคยเห็นนายแล้วล่ะในอนาคตอะนะอุ๊บเจ้าสภาพพวกนายนี่ดูไม่เจืดเลยนะโดนพวก Skibidi รุมมันก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว
Skibidi อะไรนะแกพูดว่าอะไรนะมานี่มา
เฮ้ยนี่แกของเขากำลังคุยกันอยู่รู้จักมารยาทไหมฮะ หรือต้องให้ฉันสั่งสอนแกฮะ เอาไปเก็ต
อ้า
แต่จะว่าไปเอามานอนเป็นพวกดีกว่า เยี่ยเอาละนายน่ะมาเป็นพวกฉันซะเยี่ยเยี่ยชิบ
เออพร้อมรับคำสั่งขอรับเจ้านาย อยากให้ผมทำอะไร
เล่นดีเพลินเลยละกัน
ย่าไอ้พวกปลาซิบปลาสร้อยย่าคิดจะทำเจ้านายข้าอย่างนั้นเหรอ
โอ้ ดีกว่าข้าเล่นเยอะเลยนะเนี่ย ให้มันป่าแป้งไป
เฮ้ย นี่แกก็หาว่าระเบิดของฉันคือแป้งอย่างนั้นเหรอ
ก็ระเบิดของนายมันไม่เท่าไหร่เลยนี่นาเบาขนาดนี้ตดยังดังกว่าอีก โปรดติดตาม ตอนต่อไป